กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยผู้ตรวจราชการ เขตตรวจราชการที่ สี่ นางสาวอิงออน ปัญญากิจ ตรวจติดตามงานตามแผนการตรวจราชการ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ตรวจราชการ ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนางสาวณติมา อึงรัตนากร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมลงพื้นที่ จุดผ่อนปรนพิเศษด่านสิงขร อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เพื่อตรวจติดตามการดำเนินงาน การนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตร ผ่านจุดผ่อนปรนพิเศษด่านสิงขร ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ ศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมง เขต หก ประจวบคีรีขันธ์ ด่านตรวจพืชประจวบคีรีขันธ์ ด่านกักกันสัตว์ประจวบคีรีขันธ์ และเยี่ยมชมศูนย์ขนถ่ายและกระจายสินค้าสัตว์น้ำ ด่านสิงขร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดำเนินการก่อสร้างโดยองค์การสะพานปลา ซึ่งการดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จตามกำหนด พร้อมรองรับให้บริการเป็นจุดขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำ ผ่านจุดผ่อนปรนพิเศษด่านสิงขร รวมถึงอาจขยายเป็นจุดขนถ่ายสินค้าเกษตรอื่นด้วย วันที่ สิบสอง กันยายน ผู้ตรวจราชการติดตามการดำเนินงานของด่านตรวจพืชประจวบคีรีขันธ์ ผลการปฏิบัติงานนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตร และมาตรการป้องกันการลักลอบการนำเข้าสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมาย ตรวจเยี่ยมด่านกักกันสัตว์ประจวบคีรีขันธ์ รับฟังสรุปผลการดำเนินงานของหน่วยบูรณาการร่วมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยเฉพาะกิจพญานาคราช พร้อมเยี่ยมชมการตั้งด่านจุดตรวจห้วยยาง เป็นจุดตรวจ จุดสกัดร่วมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการป้องกันการลำเลียงสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย ทั้งนี้ผู้ตรวจราชการได้ให้กำลังใจในการทำงานแก่เจ้าหน้าที่ และรับฟังปัญหาอุปสรรคการทำงานของด่านดังกล่าว